สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเที่ยวไต้หวัน 4 วัน 3 คืนกับ Taipei Vacation ซึ่งทริปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปล้วงลึกไทเป มองไทเปในมุมที่แตกต่างไม่ว่าจะเป็นเขตต้าถง ชินเตี้ยน หรือว่าหยางหมิงซานนะคะ และขอบอกเลยนะคะว่าทริปนี้เนี่ยพิเศษมาก ๆ เพราะเราจะพาทุกคนไปเก็บแลนด์มาร์คเที่ยว local แล้วก็กินอาหารมิชลินให้จุใจ และ flight วันนี้นะคะ ออกเดินทางตอน 8:25 และปัจจุบันนี้เรามาถึงไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะ ในเมื่อเราอยู่กันที่ไทเปนะคะ ไทเป หรือว่าเป็นเมืองหลวงของไต้หวัน เรียกได้ว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจของไต้หวันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากจะมีแหล่งช้อปปิ้งมากมาย ยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายความเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของไต้หวันเก่า และแลนด์มาร์คที่แรกนะคะ ที่เราจะพาไปก็คือวัดเสียไห่เฉิงหวงค่ะ กิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะ ที่สาวๆ อย่างเราห้ามพลาดเมื่อมาถึงไทเปก็คือมาขอพรกับเทพเจ้าเย่เหล่าเรื่องความรักที่วัดเสียไห่เฉิงหวงนะคะ บอกเลยว่าที่นี่นะคะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับความรักคู่ครองโดยเฉพาะการแต่งงานมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่แอบเล็งใครไว้อยู่ หรือว่ามี plan จะแต่งงานเร็วๆนี้นะคะ อย่าลืมมาไหว้พระขอพรกันที่นี่เดี๋ยวทางเรานะคะ ก็ขอตัวไปขอพรก่อนนะคะ หลังจากอิ่มบุญใจฟูกันแล้วนะคะ เราก็มาเดินเล่นกันต่อที่ถนนตีฮว่า ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ ถนนตีฮว่าเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมทางเศรษฐกิจของการค้าขายใบชา หรือว่าขายผ้านั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเดินเล่นที่นี่นะคะสองข้างทางเราจะได้เห็นตึกโบราณที่เป็นความเป็นเอกลักษณ์ของไต้หวันไว้อยู่ ไม่ว่าจะมากินมาช้อปปิ้งหรือว่ามาเดินเล่นที่ถนนตีฮว่าเนี่ยมีให้พร้อมหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะ TaipeiVacation ก็พาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดอาร์ตบ็อกไทเป หรือตลาดท่าเรือต้าเต้าเฉินที่นี่นะคะ คนไต้หวันจะชอบมานั่งชิลๆขี่จักรยานหรือแม้แต่หาของกินเล่นนะคะ และเสาร์อาทิตย์บอกเลยว่าจะพิเศษมากๆ เพราะสถานที่ตรงนี้ค่ะ จะมีกิจกรรม แล้วก็มีการแสดงโชว์ให้ทุกคนได้ชมด้วยค่ะ และเราตามมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศของตลาดอาร์ตบ็อกที่ไทเปเนี่ยเป็นยังไงไปกันค่ะ มาถึงไต้หวันทั้งทีนะคะ เราจะพลาดกับเมนูบุฟเฟ่ต์หม่าล่าไปได้ยังไง วันนี้ TaipeiVacation ก็เลยพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านนี้เลยหม่าล่าฮอตพอตร้านนี้นะคะหม่าล่าเขาเข้มข้นมากๆ และที่สำคัญนะคะ มีเมนูภาษาไทย และมีน้ำจิ้มไทยด้วย บอกเลยว่าถูกใจคนไทยอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าอาหารหรือว่าร้านอาหารนะคะ อาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับแต่ละความเหมาะสมนั่นเอง ตอนนี้เริ่มหิวแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ เราก็มีเวลา 1 ชั่วโมงให้ทุกคนนะคะ มาเดินเล่นกันที่ย่านซีเหมินติง ย่านยอดฮิตนั่นเอง ไม่ว่าจะช้อปปิ้งนะคะ กินชานมไข่มุก หรือว่าลองกินอาหารท้องถิ่นของไต้หวันนะคะ ก็สามารถทำได้ที่ย่านนี้เลย และตอนนี้นะคะ เราแอบพาทุกคนมาอยู่ในย่านชิคๆในย่านซีเหมินติงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพักกันที่โรงแรม Hyatt Place New Taipei โรงแรมที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำเอ่ยหรือว่าห้องฟิตเนส แล้วก็ห้องอาหารเช้าก็มีนะคะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยที่ชอบช้อปปิ้งชอบเดินเล่น location โรงแรมที่เนี่ยดีมากๆเลย เพราะว่าเดินเพียง 500 เมตรเองก็จะเจอกับห้างสรรพสินค้าที่ชื่อว่าหงหุยพลาซาสามารถไปเดินเลือกซื้อของที่ระลึกของฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่บ้านก็สามารถทำได้นะคะ ตอนนี้ทางเราก็ขอตัวไปเช็คอินพักเหนื่อยกันก่อนค่ะ ก่อนจะจบทริปวันที่ 1 วันนี้นะคะ เราพาไปทัวร์ดูห้องกันเลยดีกว่า นี่เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอห้องน้ำก่อนเป็นอย่างแรกเลย ก็จะมีทั้งโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกนะคะ แยกไว้เรียบร้อยเลย ต่อมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนห้องนอนกันดีกว่านะคะ นี่เตียงเดี่ยว 2 เตียงกว้างมากๆเลยนะคะ หลังจากวันแรกนะคะ เราไปสัมผัสกับวัฒนธรรมไลฟ์สไตล์ของชาวไต้หวันกันแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 2 ค่ะ เราจะไปดูธรรมชาติของไต้หวันกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวในวันที่ 2 เนี่ยท้องเราต้องอิ่มก่อน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าอาหารของโรงแรมที่เนี่ยมีอะไรน่ากินบ้างไป แลนด์มาร์คของวันที่ 2 นะคะ แลนด์มาร์คแรกเรามาอยู่กันที่หยางหมิงซานที่เป็นภูเขาไฟที่มอดแล้วตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเป่โถ แต่จุดไฮไลท์ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะวันนี้เรามาที่นี่เลยค่ะ ทุ่งดอกไฮเดรนเยีย และขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ที่หยางหมิงซานเนี่ยไม่ได้มีเพียงแต่ทุ่งดอกไฮเดรนเยียเท่านั้นนะคะ ยังมีทุ่งดอกซากุระด้วย ซึ่งในแต่ละฤดูกาลเนี่ยก็จะมีดอกไม้ที่แตกต่างกันสำหรับใครที่ชื่นชอบดอกไฮเดรนเยียเป็นพิเศษนะคะ ก็ต้องมาในช่วงนี้เลย พฤษภาคมถึงกลางมิถุนายน เราอย่ารอช้ากันเลยนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง มีจุดไหนที่น่าถ่ายรูปเช็คอินกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเช้านะคะเราก็ได้ไปสัมผัสกับธรรมชาติแบบ local local ดูทุ่งดอกไฮเดรนเยียที่หยางหมิงซานกันแล้ว เมื่อมาถึงหยางหมิงซานทั้งทีนะคะ เราจะพลาดรับประทานอาหารแบบ local local ไปได้ยังไง วันนี้นะคะ TaipeiVacation นะคะ มื้อกลางวันเราก็เลยพามาอยู่กันที่ร้านซ่งจูเหวียนซึ่งเป็นร้านยอดฮิตที่หยางหมิงซานคนไต้หวันมานะคะ ต้องมาทานร้านนี้ เพราะว่าเขามีเมนูขึ้นชื่ออย่างไก่มิชลินนั่นเองอะอยากรู้แล้วล่ะสิคะว่าไก่มิชลินเนี่ยมันต่างจากไก่ย่างที่ไทยยังไง เราต้องไปลองชิมที่ร้านนี้ค่ะ แต่ถ้ามากับ TaipeiVacation นะคะ จะได้รับประทานอาหารรสเลิศกับเมนูไก่มิชลินแน่นอน และร้านนี้นะคะ นอกจากไก่มิชลินแล้วนะคะ เขายังมีเมนูที่เกี่ยวกับเมนูอาหารป่าชื่อดังด้วย เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเมนูร้านนี้หน้าตาน่ากินขนาดไหน อาหารมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้แลนด์มาร์คที่ 2 นะคะ เราก็กำลังเดินกันอยู่ที่เส้นทางเดินป่าภูเขาหัวสิงโต เดี๋ยวทางเรานะคะ ขอเก็บภาพบรรยากาศคร่าวๆไว้ให้ดู ดูซิว่าเส้นทางเนี้ยจะสวยแค่ไหน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงจุดสูงสุดของเส้นทางเดินป่าภูเขาหัวสิงโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าระหว่างทางที่เดินมาเนี่ยบรรยากาศสวยงามมากๆและเดินไม่ยากเลย แต่ว่าจุดที่สำคัญที่ทุกคนเนี่ยต้องมาทำคอนเทนต์ก็คือจุดนี้เลยค่ะ เรามายืนอยู่ตรงกลางนะคะ และด้านหลังก็จะเป็นวิวของหินเทิงเทียนคู่ หรือว่าหินสามีภรรยานั่นเองค่ะ ซึ่งหินนี้นะคะ เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และหลังจากที่เราเนี่ยเดินที่นี่เสร็จนะคะ เราก็จะไปแช่น้ำพุร้อนกันต่อ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าน้ำพุร้อนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ หลังจากเดินชมวิวธรรมชาติเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาผ่อนคลายกันที่น้ำพุร้อนหวงกว่างที่เพื่อนๆเห็นว่าน้ำพุร้อนที่นี่มีลักษณะเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของแร่ธาตุเมื่อแร่ธาตุเจอกับอากาศนะคะ ก็จะทำปฏิกิริยาและเปลี่ยนน้ำพุร้อนเป็นสีเหลือง แต่ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำสีเหลืองเนี่ยดีต่อร่างกายมากๆ ช่วยในเรื่องการไหลเวียนโลหิต ช่วยรักษาอาการผื่นอาการคันต่างๆนะคะ และที่สำคัญคือสบายมากค่ะทุกคนสามารถแบบว่านั่งอยู่ตรงนี้ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์สุดๆจริงๆ สำหรับเช้าวันที่ 3 นี้นะคะ เราก็จะลงไปกินอาหารที่โรงแรมเหมือนเดิม แต่ว่าห้ามกินอิ่มมากเพราะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะไป location ที่แบบอยากไปมากๆเลยนั่นก็คือไทเป Fish Market หรือว่าตลาดปลาไทเปนั่นเอง มีทั้งซาชิมิเอยแล้วก็ข้าวปั้นเอยนะคะ หิวไม่ไหวแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ วันที่ 3 นะคะ เราก็มาประเดิมกันด้วยตลาดปลาไทเปหรือไทเป Fish Market ข้างหลังนี่เองนะคะ และที่นี่นะคะเป็นแหล่งรวบรวมของสดมากมาย ซึ่งเขามีหลายโซนมากๆ แต่โซนที่เป็นโซนยอดฮิตห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ก็คือตั้งแต่เราเข้าไปเลยค่ะ เราจะเจอบ่อปลาต่างๆ เยอะแยะมากมาย เพื่อนๆสามารถเลือกซีฟู้ดหรือของสดที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ เพื่อให้เขาไปทำสดๆตอนนั้นได้เลย บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยสดใหม่และอร่อยมากๆ หลังจากนั้นนะคะ เดินไปเราก็จะเจอกับโซนที่เป็นสวรรค์ของพวกเราก็คือโซนซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีทั้งพวกซาชิมิซูชินะคะ สามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลย และโซนอื่นภายในร้านนะคะ เราขอแอบไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆมาได้ดูกันเลยค่ะ หลังจากจบที่ตลาดปลานะคะ เราก็จะให้เวลา free time กับทุกท่าน 1 วัน ให้ทุกคนนะคะ ได้ไปเก็บแลนด์มาร์คอื่นๆในไทเปไม่ว่าจะเป็นตึก 101 หรือว่าย่านจงซานนั่นเองนะคะ ที่เป็นย่านชิคๆวัยรุ่นของไต้หวัน แล้วก็ทริปตะลุยภาคเหนือกับ TaipeiVacation 4 วัน 3 คืนนะคะ ก็ขอพอให้หอมปากหอมคอประมาณนี้ ถ้าสมมติคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะมาเที่ยว local เก็บแลนด์มาร์คตะลุยอาหารมิชลินให้จุใจแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อ LINE แอดนะคะ TaipeiVacation มาสอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือสำหรับใครนะคะที่ชอบมาเที่ยวด้วยตัวเองอยากจะไปเที่ยวเนี่ยหลาย ๆ สถานที่ใน 1 วัน ก็สามารถใช้บริการจองรถกับ TaipeiVacation ได้ และทริปหน้านะคะ เราจะมาเจอกันใหม่กับทริปตะลุยภาคกลาง 4 วัน 3 คืน ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ